DiY บ้านนอกสวัสดีครับ ช่องของเรานะครับจะแนะนำวิธีการผลิตถ่านอัดแท่ง การเผาถ่าน การทำเตาเผาถ่านนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคแล้ววิธีการดีๆ แบบนี้สำหรับมือใหม่เริ่มต้นนะครับ กดติดตามช่อง DiY บ้านนอกไว้ได้เลยครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการซ่อมบำรุงชุดเกลียวนะครับสำหรับคนที่ใช้เครื่องอัดถ่านนะครับ ว่าเวลาที่เราใช้ใช้ไปแล้วลักษณะของเกลียวที่สึกแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าผมให้ดูนะ น่าจะเห็นภาพชัดนะเห็นไหมฮะเกลียวเนี่ยมันจะสึกจนหมดเลยนะครับ มันจะมีความป้านปกติแล้วเนี่ยสันมันจะต้องเป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราใช้งานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักระยะหนึ่งนะครับ มันก็จะมีการสึกหรอ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการซ่อมบำรุงนะครับง่ายๆนะครับ ก็คือหลังจากที่เรามีการเชื่อมพอกแล้วเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะครับ เราจะแนะนำวิธีการชุบแข็งให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้เกลียวเนี่ยมีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้น แต่ก่อนที่เราจะไปซ่อมบำรุงเนี่ยเราจะต้องรู้ระยะเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่ามันจะต้องมีระยะความสูงความกว้างเท่าไหร่บ้างนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเตรียมไม้บรรทัดหรือถ้าใครมีเวอร์เนียนะครับ ก็ให้เตรียมเวอร์เนียแบบนี้มานะครับ ตัวสันเกลียวเนี่ยจะมีความกว้างนะครับ เราวัดแบบนี้นะฮะ สิบมิลลิเมตรหรือว่าหนึ่งเซนติเมตรนะครับ ความกว้างนะครับ เวลาเรามีการเชื่อมพอกเนี่ยเกลียวมันจะเป็นสันเอียงนะฮะมองเห็นนะ เกลียวมันจะเป็นสันเอียงแบบนี้นะครับ ให้เราเชื่อมพอกเนี่ยให้มันเป็นลักษณะเท่ากันแบบนี้นะฮะเท่ากันแบบนี้ แล้วก็จะต้องมีความกว้างนะครับ ตรงเนี้ยนะฮะมีความกว้างขึ้นมาเนี่ยสิบมิลลิเมตรหรือว่าหนึ่งเซนติเมตรนะครับ สังเกตนะ ตรงเนี้ยเห็นไหม มันจะ ป้านจนแหลมเลยเห็นไหมฮะ มันจะไม่หนาแล้วเห็นไหมถ้าเราวัดเนี่ยมันจะไม่มีความหนาละเราก็จะต้องมีการเชื่อมเหล็กพอกเข้าไปตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นสันขึ้นมาอย่างตัวนี้นะฮะตัวนี้นะไม่มีแล้วเราต้องทำให้เป็นอย่างตัวนี้นะอ่ะความสูงของเกลียวนะครับ ในแต่ละช่วงเนี่ยจะไม่เท่ากันในช่วงแรกนะครับ จะมีความสูงอยู่ที่ สามจุดห้ามิลลิเมตรนะครับ ให้เราเอาไม้บรรทัดวัดหรือถ้าใครมีเวอร์เนียนะครับ ให้เราวัดนะครับอ่าเนี่ยวัดเนี่ย นะตรงนี้มันไม่ถึงนะครับ เราจะต้องมีการเชื่อมพอกเนี่ยให้มันสูงขึ้นมานะครับ สามจุดห้ามิลลิเมตรนะครับ สังเกตนะเกลียวเนี่ยมันจะมีระยะสุดปลายนะครับ ให้เราเริ่มต้นวัดจากระยะสุดปลายเนี่ยเชื่อมพอกขึ้นมาให้มีความสูง สามจุดห้ามิลลิเมตรในเกลียวแรกนะ ความหนา สิบมิลลิเมตรหรือว่าหนึ่งเซนติเมตรนะครับ สามจุดห้า ส่วนเกลียวที่สองเนี่ยจะต้องมีความสูงขึ้นมา หกจุดห้ามิลลิเมตรนะครับ ใครมีกระดาษดินสอปากกาจดไว้เลยนะฮะ เกลียวที่สามสูงขึ้นมา เก้าจุดห้ามิลลิเมตรนะครับ ไล่ step มานะ สามจุดห้า หกจุดห้า เก้าจุดห้า แล้วก็มาเกลียวที่สี่ก็คือ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับ แล้วก็เกลียวอันที่ห้าเป็นต้นไปนะครับ จะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า ไม่เกิน สิบสาม นะครับ ทีนี้เรารู้แล้วว่าเราจะต้องซ่อม บำรุงแบบไหนระยะแบบไหนที่เราต้องเชื่อมพอกขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมพอกแล้วก็เจียเข้ารูปนะครับ หลังจากเจียเข้ารูปเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีการชุบแข็งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของชุดเกลียว ให้มีความแข็งแรงคงทนมากกว่าเดิมขึ้นเป็นอีกหลายเท่าตัวเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับวิธีการเชื่อมพอกเกลียวเจียเข้ารูปนะครับเห็นไหมฮะ เรามีการเชื่อมพอกแล้วก็มีการเจียเข้ารูปนะครับดูนะฮะเกลียวที่เราได้ออกมาเนี่ยก็จะคงสภาพเหมือนตอนที่เราได้ไปแบบใหม่ๆนะครับประสิทธิภาพในการอัดถ่านก็ยังคงดีเหมือนเดิมและที่สำคัญนะครับเราจะมีการชุบแข็งเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของพื้นผิวเกลียวตัวนี้ที่มีการสึกหรอบ่อยๆนะครับเพื่อให้ชุดเกลียวตัวนี้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับแล้วภาพที่ผมจะให้ดูนะครับก็คือกำลังไฟของถ่านอัดแท่งที่เราผลิตออกมาครับว่ามันให้กำลังไฟที่ร้อนแรงนะครับร้อนแรงมากพอนะครับที่จะเผาให้เหล็กทั้งแท่งแบบนี้ครับแดงในระยะเวลาอันสั้นนะครับลองสังเกตดูที่กำลังไฟนะครับเห็นไหมฮะถ่านที่ได้นี้เป็นถ่านอัดแท่งจากกะลามะพร้าวนะครับมีการอัดที่ความหนาแน่นสูงให้กำลังไฟร้อนแรงยาวนานนะครับมากกว่าสองชั่วโมงครึ่งขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นทริคแล้วก็เทคนิคดีๆนะครับจาก DiY บ้านนอกนะครับกับวิธีการซ่อมบำรุงนะครับเป็นการเชื่อมพอกเกลียวนะครับกรณีที่เราใช้งานไปแล้วสักระยะหนึ่งเกลียวก็จะมีลักษณะของการสึกหรอตามอายุการใช้งานเราก็จะมีการเชื่อมพอกนะครับสำหรับลูกค้าหรือว่าท่านใดนะครับที่ไม่ถนัดหรือว่าไม่สะดวกในการซ่อมบำรุงแบบนี้นะครับทางเราก็มีบริการเชื่อมพอกเกลียวแล้วก็ชุบแข็งให้กับลูกค้านะครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้ทุกๆคำถามเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ก่อนครับสวัสดีครับ